สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ และวันนี้น้องอันอยู่กับนี่เลย All New Honda Scoopy URBAN โฉมใหม่ล่าสุดค่ะ และปีนี้นะคะเขาก็เปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ มี Urban Pink และ Urban Gray ค่ะสำหรับในปีนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะในส่วนแรกนะคะจะเป็นในส่วนของดีไซน์ไฟหน้านะคะ ที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ก็อันนี้มองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ไฟเลี้ยวนะคะ เพราะว่าจะมีการปรับระดับนะคะ ให้มีความต่ำลงมาอีก แล้วก็มีการ พลิกกลับดีไซน์นะคะ ให้เขามีความดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ตัวรถเราดูสวยมากยิ่งขึ้นเองนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ จะเป็นในส่วนของคอรถนะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของ fairing มาให้นะคะ ก็คือเพิ่มตรงประกับแฮนด์มาให้ในส่วนของตัวโฉมก่อนนะคะ จะมีแค่ตรงนี้นะคะ ที่น้องวงวงตัดไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือจะเพิ่มในส่วนของตัวนี้มาให้นะคะ ซึ่งจะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเรานะคะ อย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ดูแตกต่างจากโฉมก่อนแน่นอนเลยนะคะ ในปีนี้ และต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะบอกเลยว่าจัดออปชันมาให้จัดเต็มนะคะ เป็นแบบ Full Digital แล้วนะคะ ซึ่งจะแสดงฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ครบครันนะคะ ในส่วนของปีโฉมก่อนเขาจะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนั่นเองค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็คือให้แบบดิจิตอลมาเต็มรูปแบบแล้วค่ะ ส่วนของคอนโซลด้านซ้ายนะคะ คอนโซลด้านซ้ายจะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะคะ เพราะว่าตัวโฉมก่อนจะเป็น ยู เอส บี Type A ซึ่งบอกเลยว่าใครที่เดินทางไกลอยากชาร์จแบตไปในตัวนะคะ แนะนำให้ซื้อสายที่เป็น Type C มาต่อนะคะ เพราะว่าปีนี้จะเปลี่ยนเป็น Type C ทั้งหมดแล้วนะคะ ในทุกรุ่นเลยของ Scoopy นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแผ่นวางรองเท้านะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะ และแผ่นวางรองเท้าที่อยู่ด้านล่างนะคะเขาก็จะมีในส่วนของโลโก้ Scoopy นะคะมาให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะส่วนของ U-Box นะคะ U-Box ของเขานะคะ บอกเลยว่าสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง หนึ่ง ใบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถจุน้ำมันได้ สี่จุดสอง ลิตรนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าปีนี้มีการปรับเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ปีนี้บอกเลยว่าเขาเพิ่มมาให้แน่นอนนะคะจาก ห้าสิบห้าจุดหก นะคะ เป็น ห้าสิบแปดจุดแปด ลิตรนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าขี่เติม หนึ่ง ถังนะคะ ขี่ไปได้เลยเกือบ สองร้อย กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของดีไซน์ไฟท้ายกันนะคะ ซึ่งดีไซน์ไฟท้ายเขาจะดีไซน์ออกมาใหม่นะคะทำให้ตัวรถเรามีความเก๋ มีความ unique แล้วก็บอกเลยนะคะว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพามาดูในส่วนกุญแจนะคะ ของกุญแจรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมาให้แบบเสียบแบบชักคีย์อยู่นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าถนัดในการใช้งานกุญแจรุ่นนี้ แล้วก็อยากได้รถน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สามารถซื้อเป็นรุ่นนี้ไปได้เลยนะคะ และในส่วนของด้านโปรโมชั่นนะคะ รุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ กับชาญยนต์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามที่ Fanpage ชาญยนต์ทุกสาขา หรือว่าโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ น้องอันต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย